สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นิก คุณาธิปโดนทัวร์ลงคนโยงถีบแตงโมนิดา จากกรณีที่โมอามีนาไปออกรายการแฉบอกว่าแตงโมนิดาโดนผู้ชายกระโดดถีบจนโมอามีนาจะเข้าไปสวนแทนก็กลายเป็นว่ามีคนไปขุดกันใหญ่ว่าใครที่กล้ากระโดดถีบแตงโมนิดาจนเพื่อนยังโมโหคุมตัวเองไม่อยู่ชี้หน้าด่ากลางงานซึ่งปรากฏว่าทัวร์ได้ไปลงที่นิก คุณาธิปอดีตแฟนหนุ่มของแตงโมจนนิกออกมาโต้คืนทั้งนี้นิกโพสต์ข้อความเอาไว้ทั้งใน เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ว่าตนก็อยู่ของตนเฉยๆใครจะว่าตนหิวแสงอย่างไรตนไม่เคยสนใจแต่อย่าเอาตนเข้าไปยุ่งเอาตนเข้าไปเกี่ยวเพื่อให้ตัวคุณมีแสงมันเริ่มเยอะแล้วและเริ่มมีคนเข้ามาก่อกวนในพื้นที่ส่วนตัวของตนผมอยากจะฝากนิดนึงนะครับไม่ได้รู้ทั้งหมดไม่ควรพูดและไม่ควรแต่งเติมเพราะวันงานยิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีตอนนี้หน้ามือเป็นทำแจ๋วทำเก่งมีพยานที่เชื่อถือได้ทุกเหตุการณ์ปลไม่ได้หมายถึงผมก็รบกวนออกมาพูดด้วยเพราะหลายคนชี้เป้ามาที่ผมรบกวนออกมาอธิบายนะครับแฮชแท็กคนตายพูดไม่ได้งานนี้ตอนแรกคนไม่เข้าใจว่านิกพูดถึงอะไรก่อนที่จะมีคนเข้ามาเฉลยว่าจริงๆมีคนเข้ามาโยงนิกเกี่ยวกับสิ่งที่โมอามีนาพูดในรายการแฉจนกระทั่งนิกทนไม่ได้และมีคนเข้ามาบอกว่าถ้ามันไม่เป็นความจริงก็ให้นิกพูดไปเลยว่าตนไม่เคยทำร้ายผู้หญิงตนแมนพอตอกหน้าโมอามีนาไปเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ